ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ บรรยากาศยามเย็นในสนามบินแห่งหนึ่ง ที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนที่มารอขึ้นเครื่อง เพื่อเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ เฉกเช่นเดียวกับต้น ชายหนุ่มที่สะพายกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เดินเข้ามายังอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เขาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้หลังจากที่เข้ามาภายในเกตเพื่อรอขึ้นเครื่องตอนหนึ่งทุ่ม ชายหนุ่มเมื่อมองไปยังเครื่องบินลำใหญ่ ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้า และหมู่มวลเมฆที่เริ่มก่อตัว ต้นนั้น เพิ่งจะลาออกจากงานประจำได้ไม่กี่วัน เขารู้สึกห่อเหี่ยวไร้จุดหมาย และไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี จนกระทั่งเมื่อคืน ที่เขาตัดสินใจตีตั๋วด้วยเงินเก็บที่มี แล้วเก็บของใส่กระเป๋าภายในคืนเดียว เพื่อหวังจะให้การเดินทางไปเที่ยวในครั้งนี้ช่วยเยียวยาจิตใจของตัวเอง เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงช่วงหกโมงเย็น เมฆหนาครึมค่อยๆเคลื่อนตัวมารวมกัน ก่อนหยาดฝนจะเริ่มโปรยลงมา ทำให้ต้นยิ่งรู้สึกห่อเหี่ยวมากขึ้นกว่าเดิม ชายหนุ่มนั่งอยู่สักพัก ก่อนจะได้ยินเสียงไอคอกแคก พอหันไปมอง ก็เห็นว่ามีชายชราคนหนึ่ง เดินเข้ามานั่งที่ฝั่งตรงข้าม ด้วยสีหน้าท่าทางเป็นกังวลอยู่ไม่น้อย ไอ้หนุ่ม ฝนตกแบบนี้เครื่องจะบินได้เหรอ ตกแค่นี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แม้ต้นจะบอกไปแบบนั้น แต่ชายชราก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายเป็นกังวลเลยแม้แต่น้อย บวกกับสายฝนด้านนอก และเสียงฟ้าร้องที่ดังมาเป็นระยะ เขาจึงพยายามจะชวนคุย เพราะดูท่าแล้วลุงคนนี้คงจะขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรก ว่าแต่คุณลุงชื่ออะไรครับ ผมชื่อต้นนะครับ เรียกลุงว่าลุงชัยก็ได้ <coughs> โทษทีไอ้หนุ่ม โรคคนแก่มันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วนี่เอ็งจะไปเที่ยวเหรอ ใช่ครับ ว่าแต่ลุงชัยล่ะครับ ลุงจะไปหาลูกสาว พอดีเขาเป็นด็อกตงด็อกเตอร์อะไรนี่แหละ นี่นี่เดี๋ยวลุงจะเอารูปให้ดู ลูกลุงเขาเพิ่งเรียนจบไม่นานนี่เอง เลยซื้อตั๋วให้ลุงบินไปร่วมรับปริญญา นี่ลุงซื้อของขวัญเตรียมไว้ให้เขาด้วยนะ สวยไหม ไม่ใช่ของแพงอะไรหรอกนะแต่ลุงก็ตั้งใจซื้อให้ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า สวยครับ ผมว่าลูกลุงต้องดีใจมากๆแน่เลย ทั้งสองคุยกันอยู่พักหนึ่ง ซึ่งต้นก็เพิ่งรู้ ว่าลุงชัยนั้นบินไปไฟลท์เดียวกับเขา เมื่อเสียงประกาศเรียกผู้โดยสารดังขึ้น ต้นจึงได้ชวนลุงชัยให้เดินไปพร้อมกัน แม้ทั้งสองจะไม่ได้นั่งใกล้กันเลยก็ตามที เที่ยวบินในค่ำคืนนี้มีผู้โดยสารค่อนข้างมากแทบจะนั่งเต็มกันทุกแถว ต้นเดินผ่านลุงชัยที่นั่งอยู่โซนกลาง เพื่อตรงไปยังที่นั่งของตนเองที่อยู่เกือบหลังสุด ก่อนจะเข้ามานั่งตรงที่ติดหน้าต่าง ซึ่งโชคดี แถวนี้ยังไม่มีใครนั่งรวมถึงฝั่งตรงข้ามด้วย ต้นจึงไม่ต้องนั่งเบียดกับใคร ไม่ช้าเครื่องบินก็ได้ทะยานสู่ท้องฟ้า ท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยลงมาไม่ขาดสาย เสียงตึงตังเมื่อตกหลุมอากาศ ทำให้เครื่องบินสั่นไหวไปทั้งลำ ท่ามกลางพายุฝน ที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แถมยังโหมแรงขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น เสียงกรีดจากผู้โดยสารก็ดังขึ้น หลังจากที่เครื่องบินตกหลุมอากาศอีกครั้ง ลุงชัยที่ตอนนี้ตื่นตระหนก บวกกับมีอาการไม่ค่อยดีตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่อง แกกุมมือไปที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเองพลางหายใจเร็วแรง พร้อมกับไอออกมาอย่างต่อเนื่อง ใบหน้าของลุงชัยเริ่มซีดเผือดมีเหงื่อไหลแตกพลั่ก ก่อนลุงชัยจะลุกขึ้น กะจะขอความช่วยเหลือ ท่ามกลางความโกลาหลบนเครื่อง แต่แล้วแกก็ทรุดไปกับพื้น จนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆร้องโวยวาย ทำให้พนักงานบนเครื่องวิ่งมาดูอาการของลุงชัยทันที
มีผู้โดยสารท่านไหนเป็นหมอไหมคะ
ผมเคยเป็นกู้ภัยครับ เสียงหนึ่งดังขึ้น ก่อนที่ต้นจะวิ่งเข้ามาดูอาการ และเห็นว่าเป็นลุงชัยที่อาการแย่ลงเรื่อยๆ ก่อนที่ลุงชัยจะจับมือของต้นไว้แน่น พร้อมกับอ้าปากพงาพงา ราวกับจะพูดอะไรสักอย่าง ก่อนที่แกจะชักกระตุกแล้วแน่นิ่งไป ลุงชัย ฟื้นสิครับลูกลุงรอลุงอยู่นะ ชายหนุ่มพยายามร้องเรียกและปั๊มหัวใจลุงชัยอย่างไม่ย่อท้อ ท่ามกลางสายตาของผู้โดยสารบนเครื่อง แต่ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่ ลุงชัยก็ไม่ฟื้นขึ้นมา จนเมื่อเวลาผ่านไป แอร์โฮสเตสสาว ได้เอื้อมมือมาแตะที่ไหล่ต้นเบาๆเป็นเชิงให้หยุด เมื่อเห็นว่าลุงชัยได้สิ้นใจไปแล้ว ร่างไร้วิญญาณของลุงชัย ถูกห่อด้วยผ้าสีขาว ซึ่งสภาพอากาศตอนนี้ ทำให้ไม่สามารถลงจอดฉุกเฉินได้ ศพจึงต้องอยู่บนเครื่อง นั่งไปพร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆจนกว่าจะถึงจุดหมายในอีกไม่กี่ชั่วโมง พนักงานบนเครื่อง ได้ย้ายศพลุงชัย มาไว้ที่เบาะแถวหลัง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับแถวของตน พร้อมกับรัดเข็มขัดไว้แน่นเพื่อไม่ให้ศพเคลื่อน ต้นที่เห็นคนตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรได้ ทำได้เพียงมองร่างไร้วิญญาณของลุงชัย ก่อนจะหันหน้าไปทางหน้าต่าง มองสายฝนด้านนอกด้วยความเศร้าใจ ต้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ก่อนจะพบว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน ชายหนุ่มหันมองไปที่นั่งฝั่งตรงข้าม ก็ยังคงเห็นห่อศพของลุงชัยนั่งอยู่ที่เดิม ทำให้เขาถอนหายใจออกมา ต้นคิดว่า ตัวเองคงคิดมากจนเกินไปและเก็บไปฝัน ชายหนุ่มมองดูนาฬิกาบนข้อมือ ก็รู้ว่าคงจะถึงที่หมายภายในอีกไม่ช้า เสียงไอที่คุ้นหู ทำให้ต้นมองไปยังศพของลุงชัยที่ถูกห่อไว้ แต่ตอนนี้ ผ้าสีขาวได้ร่นออก เผยให้เห็นใบหน้าซีกหนึ่งของลุงชัยที่ขาวซีดตาเบิกโพรงจนเห็นในตาไร้แวว ทำให้ต้นขนลุกขึ้นมาดื้อๆ ชายหนุ่ม ค่อยๆกระเถิบมานั่งตรงบ่อริม เอื้อมมือไปจับที่ผ้าเพื่อจะดึงขึ้นปิดหน้าให้ลุงชัยไว้ตามเดิม ต้นรีบกระเถิบมานั่งที่ของตัวเอง พรางสายตา ก็ยังจับจ้องไปที่ศพของลุงชัย ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ตามเดิม แต่แล้วต้นก็ได้ยินเสียงไอของลุงชัยดังขึ้น จนเขาขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผ้าขาวที่ห่อศพของลุงชัยนั้น ค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นใบหน้าขาวซีดที่กำลังอ้าปากไอออกมา ต้นที่นั่งตัวแข็ง อ้าปากจะร้องออกมา แต่ก็ไม่มีเสียง ราวกับตกอยู่ในภวังค์ ร่างของลุงชัย ค่อยๆขยับเข้ามา ใกล้เขาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด ก็มาหยุดอยู่ข้างๆของเขา ต้นรีบหลับตาหันหน้าหนี
ผู้โดยสารคะ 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 เครื่อง landing แล้วนะคะ
ต้นมองแอร์โฮสเตสสาวที่เข้ามาปลุก ก่อนที่เธอจะเดินจากไป พอมองไปที่ฝั่งตรงข้าม ก็ไม่เห็นร่างของลุงชัยแล้ว ชายหนุ่มนั่งนึกย้อนไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่ามันคืออะไรกันแน่ ก่อนที่สายตา จะเหลือบไปเห็นกล่องเล็กๆสีแดง วางไว้ที่เบาะข้างตัว เขารู้ได้ทันที ว่ามันคือกล่องของขวัญของลุงชัยที่ซื้อไว้ให้ลูกสาว เขาจึงรีบหยิบขึ้นมาแล้วลงจากเครื่องไป หลังจากกลับเข้ามาในสนามบิน ต้นก็หันไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ยืนรอรับศพของลุงชัย กำลังร้องไห้โฮด้วยความเศร้า ก่อนจะหันหลังเดินตามเจ้าหน้าที่ไป ลูกลุงเขาเพิ่งเรียนจบไม่นานนี่เอง นี่ลุงซื้อของขวัญเตรียมไว้ให้เขาด้วยนะ คุณครับ นี่ครับ ของขวัญที่ลุงชัยซื้อไว้ให้คุณ หญิงสาวมองกล่องสีแดงเล็กๆที่ต้นยื่นมา ก่อนเธอจะร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เพราะรู้ได้ทันที ว่ามันคือกล่องนาฬิกา ที่เธอบ่นกับผู้เป็นพ่อว่าอยากได้มานานแล้ว ต้นยืนมองแผ่นหลังของหญิงสาว ที่ค่อยๆเดินจากไป เรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาคิดว่าลุงชัย คงกลัวว่าของขวัญอันล้ำค่าของแก จะไปไม่ถึงมือลูกสาว เลยปรากฏตัวมาให้เห็น และทิ้งของขวัญไว้กับเขา ซึ่งต้นก็ได้ส่งมอบมันจนถึงมือไปแล้ว เขาหวังเพียงว่าลุงชัยจะรับรู้ และไม่ต้องเป็นห่วงอีก ชายหนุ่มกระชับกระเป๋าเป้ของตัวเอง ก่อนจะมุ่งหน้าเดินออกจากสนามบิน พร้อมกับเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น และได้พบเจอในเที่ยวบินครั้งนี้ ที่เขาจะไม่มีวันลืม ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง เที่ยวบินผี นั่งข้างศพ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ